คำเตือนเนื้อหาจากในคลิปรวบรวมเนื้อหามาจากทั้งเกมและจากเว็บไซต์ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับแฟนๆ Final เดนตายนะครับ ผมช่อง Thai 7 Upper นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเตือนก่อนนะครับ มาแนะนำว่าEsper เนี่ยเราไม่ควรจะอัพมั่วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Esper เนี่ย เราควรจะอัพตัวไหนบ้างและตัวไหนไม่ควรที่จะอัพนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าผมเป็นคนหนึ่งที่พลาดในการอัพ Esper ไป ซึ่งผมคิดว่ามัน เป็นอะไรที่แย่มากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอามาแชร์ว่าผมพลาดตรงไหนแล้วมันแย่ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ คือสิ่งที่ผมจะนำมาเตือนผู้เล่นทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นใหม่นะครับ คือสิ่งหนึ่งที่คุณควรจะรู้เอาไว้ก่อนเลยนะครับ คือคุณควรจะวางแผนและรู้ข้อมูลล่วงหน้าสักเล็กน้อยก่อนที่คุณจะตัดสินใจที่จะอัพอะไรนะครับ ในส่วนของ Esper วันนี้นะครับ ผมก็จะมาแยก Esper ที่มี stat สูงกับ Esper ที่ stat ไม่สูงออกจากกันนะครับ เพราะว่าใน Esper เนี่ยในโหมด Esper เนี่ยคือมันไม่ได้บอกเรานะครับว่า Esper ตัวไหนมันเป็น rare อะไร มันเป็น rare UR หรือเป็น rare SR หรือเป็น rare MR อะไรนี้คือมันไม่ได้บอกเราอะครับ คือเราก็ต้องแบบอัพไปตามที่เรามีเราใช้ใช่ไหมครับ แต่ความเป็นจริงแล้วคุณจะต้องวางแผนก่อนที่คุณจะอัพ Esper เดี๋ยวผมจะมาแนะนำว่า Esper เนี่ยคุณไม่ควรที่จะอัพเลยตัวไหนบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อันนี้คือ Esper ทั้งหมดที่ผมคิดว่าไม่ควรที่จะอัพนะครับ Esper พวกนี้ เหตุผลเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับ เหตุผลก็คือเพราะ ค่า stat พื้นฐานมันน้อยครับ ก็คือแค่นั้นเลยค่า stat น้อยครับ คือไอ้พวก material ที่ใช้ในการอัพ Esper พวกนี้ครับ คือผมคิดว่าเราเก็บ Esper พวกนี้ไปอัพ Esper ที่มีค่า stat พื้นฐานที่ดีกว่า นี้มาใช้งานจะดีกว่าครับ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการอัพ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะปั้นพวกนี้นะครับ คือการที่คุณจะอัพ Esper จาก 1 ดาวไป 2 ดาวเนี่ย คือมันไม่ใช่ว่าคุณอัพเต็มเลเวล50 แล้วคุณก็อัพต่อจาก 50 ไป 80 นะครับ คือพอคุณอัพเต็ม 50 แล้วเนี่ย คุณจะต้องทำการ awaken ทำการ awake ตัว Esper เนี่ย แล้วมันจะ reset เป็นเลเวล1ใหม่ คุณก็ต้องอัพ Material ใหม่ตั้งแต่เลเวล1จนถึงเลเวล80 ใหม่ ซึ่งมันใช้ Material ค่อนข้างเยอะมากนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็คิดว่าไอ Summoner 5 ตัวเนี่ย ไม่ควรที่จะอัพมัน อันนี้คือการเปรียบเทียบ stat กันนะครับ ระหว่าง Esper Cost 20 กับ Esper Cost 40 นะครับ ซึ่งจะเห็นความต่างอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าค่า stat เนี่ยมันต่างกันมากแค่ไหน แต่ว่าสำหรับ Esper Cost 20 เนี่ยมันก็มีข้อดีของมันอยู่นะครับ ก็คือมันอาจจะใช้ Material น้อยกว่าในการอัพ Esper Cost 40 เนี่ยเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ส่วนข้อดีข้อหนึ่งของมันก็คือมันจะมีบางแคมเปญหรือบางอีเวนต์หรือว่า PVP บางอย่างที่มันจำกัด cost ในการลงครับ การที่เราอัพ Esper 20 เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลือกในการประหยัด cost ในการใช้งานตามแคมเปญหรืออีเวนต์นั้นๆนะครับ ซึ่งแต่เอาจริงๆผมก็อยากจะแนะนำว่าถ้าคุณไม่ได้มี Material แบบมหาศาลมากหรือแบบคุณเติมตลอดที่มีอีเวนต์แบบกดแพ็คกดกาชาแล้วแถม Material มาให้ทุกครั้งอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็ไม่แนะนำนะ ถ้าเกิดว่าคุณแบบไม่ได้รวย Material มหาศาลขนาดนั้น ซึ่งอันนี้ผมก็มองว่าคุณไปอัพตัว Esper ที่เป็น UR หรือ MR จะดีกว่า ซึ่งจากประสบการณ์ที่ผมได้ลอง test ในการอัพ Esper เนี่ยคือผมอัพ Esper มาหลายตัวแล้ว แล้วก็อัพค่อนข้างจะครบทุกตัวแล้ว คือเหลือแค่ 4-5 ตัวเท่านั้นที่ผมยังไม่ได้อัพ คือยังอัพไม่เต็มนะครับ แต่ก็คงอีกไม่นาน ก็เดี๋ยวมันจะมีกิจกรรม One Year มาพอดีครับ แล้วมันจะปลดล็อก Esper 3 ดาว ตอนนี้แหละครับผมบอกได้เลยว่าบันเทิงแน่นอน Material นี่ขาดกระจุยกระจาย ผมก็เลยอยากจะมาเตือนเอาไว้นะครับว่าพวก Material เนี่ยควรจะเก็บไว้ดีๆ และควรจะอัพตัวที่มันมี stat ดีกว่าพวก 5 ตัวที่ผมพูดมาตอนแรก อันนี้ก็คือ Esper ที่ควรจะอัพนะครับ ผมเอาตารางมาให้ดู อันนี้ก็คือในส่วนของตารางนี้ก็คือจะบอกชัดเจนว่าตัวไหนเป็น UR ตัวไหนเป็น MR ตัวไหนเป็น SR นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น Esper ที่แนะนำให้ควรอัพครับ เพราะว่าเหตุผลก็เพราะว่าค่า stat ของ Esper พวกนี้มันไม่ห่างกันมากครับ มันคือมันไล่ๆกันเลยแหละ บางตัวก็เผลอๆอาจจะเก่งกว่า UR ด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูค่า stat เปรียบเทียบระหว่าง Summoner UR กับ Summoner MR กันนะครับ เอาละครับนี่ก็คือค่า stat ที่ผมนำมาเปรียบเทียบนะครับ ก็คือผู้เล่นจะเห็นเลยว่าค่า stat ของตัว Summoner ที่เป็นประเภท UR กับประเภท MR เนี่ยคือมันใกล้เคียงกันมากครับ มันไล่ๆกันเลยแหละ อาจจะน้อยกว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันมากๆครับ และการที่อัพ Material ให้ตัวพวกนี้ผมคิดว่ามันค่อนข้างคุ้มกว่าไปอัพตัว 5 ตัวที่ผ่านมาที่ผมเคยกล่าวไว้ข้างต้นนะครับ ซึ่งถ้าให้ผมสรุปเลยก็คือตัว Summoner ที่ผมแปะเอาไว้ในกลุ่ม UR กับกลุ่ม MR อันนั้นคือผมแนะนำให้อัพใช้งานได้ทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนคือ Summoner ทุกตัวก็จะมีความเก่งของมันอยู่ครับ ซึ่งผมก็จะแนะนำการใช้งานพวกนั้นทั้งหมดนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยก Summoner ของแต่ละตัวไว้นะครับว่า Summoner แต่ละตัวเนี่ยมันอัพยังไงอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปต่างหากเอาไว้นะครับ ในส่วนของคลิปนี้เดี๋ยวผมจะไปพูดเกี่ยวกับ Material ก่อนนะครับว่าไอ้เจ้า Material เนี่ยมันหายังไงแล้วมันหาจากไหนได้บ้างนะครับ มาดูที่วิธีแรกกันเลยนะครับ วิธีแรกก็คือการหาจาก Mog Shop ครับ ก็คือการเข้าไปซื้อในร้านนั่นเอง ในส่วนของ Mog Shop นี้มันก็ไม่ได้มีขายให้เราตลอดนะครับ มันก็อาจจะมีขายให้ในส่วนของร้านค้ากิลนะครับ อันนี้ก็คือจะมีขายให้ตลอด แต่ว่าถ้าเราซื้อหมดแล้วก็คือหมดเลยก็ต้องรอมันรีเซ็ตในเดือนนั้นๆเดือนถัดไปนะครับ ต่อไปนะครับเป็นในส่วนของร้านที่เป็นร้านอีเวนต์นะครับ อันนี้ก็จะมี Mog Shop มาขายให้เหมือนกัน ก็คือจะมีพวก Material มาขายให้ในการอัพพวก Esper หรือ Summoner นะครับ อันนี้ก็มันก็ไม่ได้มีมาให้ตลอดนะครับ มันก็จะวนเป็นอีเวนต์มาเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าเป็นในร้านของเหรียญกิลเนี่ยจะมีให้ตลอดครับ แต่ถ้าเกิดว่าผู้เล่นซื้อหมดแล้วก็คือจะต้องรอมันรีเซ็ตในเดือนถัดไปนะครับ ถึงจะมีมาขายอีก ในส่วนต่อไปก็คือได้มาจากการวิ่งโชโกโบนะครับ ในส่วนนี้ก็เราอยากได้ material แบบไหนก็ไปเลือกธาตุเอาเลยครับ ในการวิ่งโชโกโบ อันนี้ผมก็สำหรับใครที่มี VIP น้อยๆ ก็อาจจะวิ่งได้ไม่เยอะนะครับ ก็คือช่องอาจจะใส่น้อยไปหน่อย แล้วก็ช่องตัวละครได้น้อยนะครับ นี่ก็คือจะได้จากการวิ่งโชโกโบนะครับ เราก็ยังมีโอกาสได้เต่าเงินเต่าทอง แล้วก็ได้พวก material มาอัพพวกชุดเกราะอาวุธด้วยนะครับ ในส่วนนี้มันก็ไม่ได้ตายตัวครับ มันก็จะมีของแต่ละประเภทอยู่ในจำแนกของมันอยู่ในธาตุของมันนะครับ วันนี้เราก็เลือกว่าเราจะให้โชโกโบเนี่ยมันไปวิ่งหาธาตุไหนนะครับ ส่วนวิธีสุดท้ายครับก็คือการซื้อแพ็คหรือว่าการเปิดแพ็คต่างๆ ที่มันมีโปรโมชั่นแถมพวก Material มาให้อะครับ อันนี้ก็คือจะให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ให้เป็นแบบไซส์ XL มาเลย ซึ่งก็อันนี้ก็ในกรณีที่เติมเงินเท่านั้นนะครับ ซึ่งโดยรวมแล้วผมคิดว่าไอ้ material เนี่ยมันหาค่อนข้างยากครับ การที่ผู้เล่นจะนำไปอัพอะไรหรือว่านำไปใช้อะไรก็ควรจะคิดให้ดีก่อนนะครับ ว่าตัวที่เราใช้อยู่ มันลงตัวกับ Summoner หรือเปล่า เพราะว่าบางทีมันก็ไม่ลงตัวกันแล้วเราก็ไปอัพอะไรอย่างงี้ มันก็จะทำให้เราเสียเวลาแล้วก็เก่งช้าครับ อันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำ เบื้องต้นนะครับสำหรับคำเตือนนะครับว่าควรจะ อัพ Summoner ที่เป็น MR หรือ UR ก่อนที่จะไปอัพตัว SR นะครับในตัว 5 ตัวแรกที่ผมเกริ่นมานะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลวันนี้ข้อมูลดีๆ ที่ผมนำมาเสนอและประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมเจอมา โดยส่วนตัวแล้วถ้าเกิดใครไม่ได้เดือดร้อนเรื่อง Material ก็คืออัพจะอัพหมดทุกตัวเลยก็ได้นะครับสำหรับคนที่แบบมีแบบ credit card แบบ Infinity เงินไม่จำกัดอะไรอย่างนี้ ปั๊มแหลกอะไรอย่างนี้ <laughs> ก็อัพไปก็ได้ครับ ก็คือไม่มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ได้เติมเงิน หรือว่าคนที่ต้องการจะ วางแผนรัดกุมในการเติมเงิน หรือว่าในการบริหารทรัพยากรเนี่ยผมคิดว่า มันก็เป็นคำเตือนที่ดีอย่างหนึ่งสำหรับใครหลาย ๆ คนที่ยังเล่นอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ เกมก็เปิดมานานแล้วครับ เปิดมาน่าใกล้จะครบปีแล้ว ผมไปเช็คดูวัน login ก็ 330 วันได้ตอนนี้ <laughs> ผมก็แบบโอ้ยเล่นมานานแล้วล่ะเนี่ยจะครบปีแล้ว โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ ขอลาไปก่อนนะครับ ในส่วนของ คำติชมหรือว่าอยากจะให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ผมจะไปหาข้อมูลมาให้ ซึ่งตอนนี้ผมก็กลับมาทำคลิปแบบเต็มตัวแล้วครับ คือช่วงก่อนหน้านั้นผมไม่ค่อยว่างครับ ผมมีงานยุ่งก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะพยายามไล่ไถ่บาปให้นะครับ ไล่ทำคลิปไล่ลงอะไรให้ทุกคนนะครับ ก็กลับมา FC ผมเหมือนเดิมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ
Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely.